สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดผมรองทรงสั้นกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาเบอร์ 4 นะครับ ไถรอบข้างๆเลยนะครับ ข้างบนเก็บไว้ก่อนนะครับ ไถให้รอบเลยนะครับ จะเอาเบอร์ 4 หรือเบอร์อะไรก็ได้นะครับ ความยาวอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้า หลังจากที่เรานะครับ เอาเบอร์ 4 ไถรอบข้างๆแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เอาหวีเล็กนะครับ ยกรองทรงนะครับ ค่อยๆยกไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาพอดูสวย ต่อไปนะครับ เอาแบตเตอเลี่ยนนะครับ ปัดตีนผมครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำไปครับ อันดับต่อไปนะครับ ใช้หวีเล็กนะครับ ค่อยๆแต่ง ค่อยๆปัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นหวีใหญ่นะครับ ค่อยๆปัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พอเรายกรองทรงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาตัดข้างบนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาหวีใหญ่นะครับ ตั้งขึ้นครับ แล้วก็ตัดออกนะครับ ความยาวอยู่ที่ลูกค้านะครับ ตัดไปก็ถามไปนะครับ ลูกค้าจะเอายาวขนาดไหนนะครับ แล้วก็แต่งไปนะครับ พยายามตัดไปดูกระจกไปนะครับ ตรงไหนมันตรง ตรงไหนมันเบี้ยวนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ตัดไปก็ถามลูกค้าด้วยนะครับ ข้างบนสั้นอีกไหม หรือยาวอีกไหม ข้างหน้าออกไหม หรือข้างบนเอาบางไหม อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาตัดข้างหน้ากันนะครับ ก็ถามลูกค้าด้วยนะครับ จะเอาข้างหน้าออกไหม หรือจะไว้เลย อันนี้อยู่กับความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ตัดไปพยายามถามลูกค้านะครับ ว่าเอาข้างหน้าสั้นอีกไหมนะครับ อย่าคิดเองเออเองนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็มาโกนหนวดกันนะครับ อันนี้คุณตาไม่ค่อยมีหนวดนะครับ แต่เราก็โกนนะครับ ทำมือเบาๆนะครับ มืออ่อนๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก่อนจะโกนหนวดนะครับ เราต้องเปลี่ยนใบมีดทุกครั้งนะครับ ย้ำนะครับ ทุกครั้ง ต่อไปนะครับ เราก็ทาแป้งนะครับ ทาทั้งหน้าเลยนะครับ แล้วเราก็โกนนะครับ โกนทั้งหน้าเลยครับ ค่อยๆทำไปครับ ไม่ต้องรีบ ทำมือเบาๆ มืออ่อนๆ พอเราโกนหนวดให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ดหน้าให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาเช็คดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ว่าเหลือตรงไหนบ้าง ตรงไหนยังไม่สวย พยายามดูห่างๆนะครับ จะดูรู้ครับว่าตรงไหนเหลือนะครับ พยายามมองกระจกเรื่อยๆนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ติชมได้นะครับ ขอขอบคุณนายแบบ จากตาฮุล ขอบคุณครับ